เราเปิดใช้ก๊อกน้ำที่บ้าน แล้วน้ำที่บ้านเราไหลออกจากก๊อกเบา แบบนี้ เราสามารถทำตัวช่วย ให้ก๊อกน้ำบ้านเรา เวลาเราเปิดน้ำใช้งานแล้ว น้ำจะไหลแรง เดี๋ยวไปรับชมขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ สวัสดีครับเข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ อุปกรณ์เราที่จะเพิ่มความแรงของก๊อกน้ำเรา ให้น้ำเราไหลผ่านก๊อกแรงใช่ไหมครับ ก็มีขวดน้ำ2ขวด ข้อต่อ3ทาง แล้วก็ท่อ PVC นะครับ4หุ่น กาวทาท่อ เราก็ถอด ขวดน้ำเรา พอถอดออกได้แบบนี้ เราก็นำกาวทาท่อ มาทาที่ท่อ PVC เรา แล้วเราก็ใส่เข้าไป ในขวด เดี๋ยวเราก็มาทากันเลย พอเราทาได้แบบนี้เราก็ใส่เข้าไป ในขวด ค่อยๆยัดใส่เข้าไปนะครับ ตอนนี้ผมก็เอาท่อ PVC ใส่เข้าไปในคอขวด ได้เสร็จทั้งสองอันแล้วนะครับ พอเราทำแบบนี้ได้ทั้งสองอันแล้ว เราก็เอา3ทางเรา มาทากาวท่อ PVC แบบนี้นะครับ พอเราทาได้แบบนี้ เราก็เอา ท่อ PVC ที่ยัดใส่ขวดไว้ใส่เข้าไปที่3ทางเราแบบนี้เลย แล้วก็กดให้แน่นนะครับ เราทำแบบนี้ทั้งสองอันนะครับ เราก็ทำเสร็จทั้งสองอันแล้วนะครับ พอเราทำเสร็จทั้งสองอันได้แบบนี้ เราก็ท่อ PVC เรามา ตัด แล้วเราก็ใส่เข้าไป แบบนี้ แบบนี้ แล้วเราก็มาตัดท่อ PVC กันเลย พอเราตัดขาดออกได้แบบนี้ เราก็เอากาวทาแล้วเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ทั้งสองอัน พอเราใส่ได้แบบนี้แล้ว ทีนี้เราก็ไปเลื่อย ที่ท่อก๊อกน้ำเราเลยครับ ก่อนเราจะเลื่อยท่อก๊อกน้ำเรา เราไปปิดวาล์วน้ำก่อนนะครับ ตอนนี้ผมปิดวาล์วน้ำแล้ว เราก็มาเลื่อยท่อ PVC ตรงก๊อกน้ำเราเลย เลื่อยออก พอเราเลื่อยท่อ PVC เราขัดออกได้แบบนี้ เราก็เอาท่อ PVC ที่เราทำใส่ขวดน้ำไว้เอามาใส่ที่ท่อ PVC เราแบบนี้เลย ให้ได้แบบนี้ เดี๋ยวเราก็มาทากาว ใส่กันเลย ทีนี้ผมก็ติดตั้งสำเร็จแล้ว เราก็ทิ้งไว้ให้กาวทาท่อเราแห้งครับ ตอนนี้กาวทาท่อผมก็แห้งแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปเปิดวาล์วน้ำเดี๋ยวเราก็ใช้งานได้เลย เห็นไหมครับเขาจะมีแรงดัน ทีนี้น้ำเราก็จะแรงครับ เราก็มาเปิดใช้งานได้เลยครับตอนนี้ครับ ดูนะครับจากตอนแรกที่น้ำเราไหลเบาๆนะครับ เห็นไหมครับน้ำเราก็จะไหลแรงมากขึ้น เราใช้วิธีนี้ ทำใช้ที่บ้านเราได้เลยนะครับ ชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ